อากาศตอนเช้า สดชื่นนะคะ มองเห็นท้องฟ้าสดใส มีเมฆดำลอยนิดๆหน่อยๆราตรีกำลังจะผ่านไปแล้วจ้า เรามองเห็นต้นไม้ แล้วมันก็สดชื่น นะคะ ดูดิ เขียว กำลังตัดค่ะ ตัด ตัดแล้วก็จะต้องมาตกแต่งทีหลัง ก็ต้องมา มาต่อนะคะอันนี้คือการ การนี่ต้นโมกนะคะต้นโมก ที่เขาเอาไปทำเป็นพุ่ม เดี๋ยวก็ก็มีการตัดต่อ ตกแต่งกิ่ง ตอนนี้ปล่อยเขาก่อน นี่เขาต้องเอาปูนมาขีดไว้ เมื่อตัดออกแล้วก่อนจะทำก่อนจะปัก ให้เป็นพุ่ม ต้องแหวะข้างๆนะคะแล้วก็เสียบเสียบต่อยอดก็เรียกว่าต่อยอด ต่อยอด การต่อยอดของของต้นโมก จะต้องหาอันกิ่งที่ แข็งแรงแข็งแรงนะคะ ต้องมาเลือก ต้องไปเลือกของอีกต้นหนึ่งที่ที่ใหญ่ๆ แล้วก็มาชำมาปัก ปักให้รอบๆปักให้รอบๆแล้วก็ใช้เชือกมัด มัดมัดมัดแล้วก็เอาถุงพลาสติกคลุม คลุมเพื่อไม่ให้ไอน้ำไม่ให้อากาศเข้า จนกว่า แต่ต้องใช้ถุงพลาสติกใส เพราะว่าถ้าไม่ใสเราจะไม่จับสามารถมองเห็นได้ว่าข้างในจะติดหรือไม่ติด นะคะ มัดเอาถุงครอบ ทับให้รอบๆ จะเอาสีไหนลายไหนก็ไปต้องไปหาเอาแต่ตอนนี้มันเป็นแค่ อันนี้เราเอาออกได้ต่อที่เราจะทำเราต้องเด็ดอันนี้ออกก่อน แล้วก็เอามีดกรีด กรีดแล้วก็ฝัง ฝังข้างๆเอาเชือกรัด เอาเชือกรัดนะคะ แล้วก็เอาถุงพลาสติกอ่ะก่อนรัดก็ต้องเอาถุงพลาสติกคลุมก่อน นะคะรัด ส่วนจำนวนวันเวลาเราจะมองทะลุให้ผ่านให้ผ่านถุงพลาสติกที่เราใช้ครอบ นะคะ พอเขาจะติดก็จะมีไอน้ำ ขึ้นอยู่ข้างในและตัวเขียวๆเขาจะเริ่มแตก นั่นแหละเป็นการที่เราจะต้องปล่อยเขาออกมานะคะนี่คือวิธีการทำ ที่เราเราเราจะไปดูแบบแบบที่เราทำมาแล้วนะคะ อ่าค่ะตามมา นะคะ เยอะแยะเลย ต้นนี้ต้องนำออกมาจากป่านะคะ ตอนนั้นที่ไปเอาก็คือเขายังไม่เขายังไม่สงวน ต้องไปขุดนะคะ การขุดต้นโมกนี่ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ต้องมีความอดทนนะคะ ต้องมีความอดทน ต้องอาศัยเด็กสมัยก่อนก็มีงานช่างงานอาชีพของของครูเขา เขาก็มันเป็นงานพื้นฐานอาชีพสมัยก่อน ก็มาลงไว้ พอเขาเจริญเติบโตแข็งแรงเขาก็ตัดนะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่แก่ อันนี้ก็จะไปหามาจากป่าป่าโป่งนะคะ ป่าโป่ง ไปขุดไปดึงมากว่าจะได้แต่ละชิ้น แต่ต้นนี้ก็อยู่ใต้น้ำนะคะ ตอไม้ต้องเอามาจากใต้น้ำนะคะ เป็นความสามารถของเด็กมัธยม เราไปดูต้นที่จะแข็งแรงแล้ว ที่เราทำให้ดูครั้งหนึ่งนั่นแหละ เนี่ยเราจะไปดูโมกนะคะ จะพาไปดูโมก นี่ไงคะ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าโมกด่างนะคะ เนี่ยโมกด่าง ที่ที่เป็นพุ่มเนี่ยคือก็ทำแบบที่บอก นี่ไงคะ เนี่ย แล้วก็จะได้พุ่มแบบนี้ แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ตัดนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าโมกลาย โมกด่าง เราจะเลือกเอาส่วนตัวที่มันแข็งแรงนะ ต้นนี้ดีกว่า เนี่ย เราจะต้องเลือกเอากิ่งที่แข็งแรง แข็งแรง ถ้าถ้าต้องการโมกโมกด่าง เอาแบบเนี้ย เอาแบบนี้นะคะ เอาแบบนี้ไปแล้วก็ไป ไปดึงไปเด็ดเอาใบออกให้หมด ถ้าเราไม่เอาใบออกเนี่ย มันจะไปแย่งอาหาร มันจะไปแย่งอาหารในการปักชำนะคะ ต้องออกให้หมด เราต้องต้องการแต่กิ่งกิ่งแบบเนี้ย ให้เหลือแต่กิ่งแบบนี้นะคะ ให้เหลือแต่กิ่งแบบนี้ เนี่ย ให้เหลือแต่กิ่งแบบนี้ แล้วก็นำไปเสียบ เสียบข้างๆนะคะ ส่วนเราจะเลือกเอาสีไหนลายไหน เราก็เลือกเอา อันนี้อยู่ต้นนี้มันจะมีอยู่สองสี อันนี้คือมกลายกับ กับมกธรรมดาคือมกมกเขียว มกมกแบบมันมาจากธรรมชาติแล้ว แต่ตัวนี้เราต้องไปหามาอีกพันหนึ่งนะคะ ดูความเป็นพุ่มของเขา ที่บอกเมื่อวานนี้พาดูชมแล้วแต่แต่ยังไม่หมด เพราะว่าข้างในโรงเรียนเขามีกิจกรรมนะคะ เขามีกิจกรรมพอดีมันจะทำความรำคาญให้เขา อันนี้เคยอยู่บ้านหลังนี้มานะคะ บ้านพักเนี่ย ประมาณยี่สิบสามปี โอ้โห มาราธอนมากค่ะ เคยอยู่นี่คิดถึง ดีแต่บ้านเราอยู่ไม่ไม่ไกลก็เลยคิดถึงก็เดินมาหา นะคะ คิดถึงมาก เนี่ยเห็นไหมคะ เมื่อเมื่อเมื่อเราปักชำแล้ว ผลสำเร็จมันก็ออกมาแบบนี้โดยที่เราไม่ต้องไป ซื้อเขาให้ อ่าเปลืองสตุ้งสตังค์ รู้จักขั้นตอนในการทำ นะคะ ถ้าใครซื้อต้นโมกไปแล้ว ไม่ต้องตกใจนะคะซื้อเข้ามาแล้วก็เลี้ยงเขาให้เติบโตเราก็หาวิธีทำว่าเราจะได้ เราจะเอากี่ยอด เห็นไหม ต้นเล็กๆแล้วก็สามารถที่จะแยกออกมาแล้วก็ทำให้เขาแข็งแรง ต้นเล็กๆก็ปักได้ค่ะถ้ามีความเห็นไหมคะอันนี้คือโมกด่างผสมนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะโชว์ลำต้นอย่างสวยงามเลยแต่ตอนนี้เขายังไม่ตัดนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เยอะเลยค่ะเนี่ย ผลผลงานของเด็กๆ ผลงานของเด็กๆนะคะ สนับสนุนก็โดยอาจารย์ท่าน ฝ่าย สถานที่ค่ะ ทำกันเองค่ะบ้านๆบ้านนอก อยู่บ้านนอกนะคะ อยู่บ้านนอกต้องมี เราต้องทำได้ เราอย่าทำให้ ทุกอย่างที่มีอยู่ไร้ค่า ต้องนำมาปรับใช้ นะคะ เดินไปไกลๆก็ไม่ได้นะคะ สุนัขเยอะ นี่เห็นไหมคะ บางทีทางทางเจ้าสถานที่ อันนี้ต้นข่อยนะคะข่อยก็เหมือนกันนำมาจากป่าก็มาตัดถ้าเราอยากจะให้พุ่มหนาเราก็ต้องตัดบ่อยๆ อันนี้ อายุเขาประมาณยี่ ไอ้สามสิบกว่าปีแล้วค่ะที่ที่เอามาลงนับที่ไป หามาจากป่านะคะ ต้องการรูปทรงไหน ก็ ทำเอา เนี่ย รูปทรงแปลกๆค่ะ ถ้าจะทำให้เป็นรูปเป็นร่าง มันก็ดูจะน่าเบื่อ ขอความเป็นธรรมดาให้เขา ขอคืนความเป็นความธรรมชาติให้เขาบ้าง นะคะ อันนี้เราจะเดินทางกลับ มีเยอะค่ะมีเยอะ เพราะอยู่ที่ป่าบ้านเราเนี่ยเราเข้าไปหาหาขุดเอา ให้เด็กจัดเด็กให้ ให้รับความผิดชอบให้มีความรับความผิดชอบในการที่ว่า ไปขุดต้นโมก ต้นโมกเป็นอะไรที่ขุดยากมากเพราะรากเขาลึก เนี่ยเห็นไหมคะนี่คือโมกที่เขายังไม่ ไม่ตกแต่งนะคะ ก็จะได้ใบโมกที่เป็นความความเป็นธรรมชาติไว้อยู่ แต่เมื่อไหร่ที่เขาพร้อมที่ตกตกแต่ง ความธรรมชาติของเขาก็หายไป ค่ะ ตามเนื้อผ้าที่เห็นแล้วค่ะ ไม่ได้ยากนะ ไม่ได้ง่ายนะคะ ที่ใครได้เห็นต้นโมก จากธรรมชาติ ไม่ใช่เรื่องง่าย คุณต้องเข้าไปในป่า เนี่ยค่ะ ความแตกต่างในระหว่างใบธรรมชาติของต้นโมก นะคะ นี่ใบธรรมชาติของต้นโมก นี่ใบต้นโมกตกแต่ง จะแตกต่างกันมากนะคะ ใครมีเขาจึงบอกว่าไงว่าต้นโมก โมกเป็นไม้มงคล ค่ะ ไม้มงคลแล้วก็ต้องอดทนด้วยค่ะ เพราะว่ากว่าจะได้โมกมาแต่ละต้น ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย กว่าจะนำเขาออกมาจากป่าได้ ต้องขุดเป็นวันๆ เพราะรากเขาลึก ส่วนมากเด็กเขา เขาจะ ติดรอติดสออะไรประมาณเนี่ย ที่คุณครูก็เลย ทำโทษด้วยการให้ไปหาขุด ต้นไม้ประดับ มาตกแต่ง สถานที่ พอเด็กๆจบไปแล้ว ก็กลับมาดูผลงานชมผลงานของตัวเอง ก็มีความชื่นใจ ที่เขาได้เห็นต้นไม้เพื่อชีวิต ที่เขาเคยครั้งหนึ่งเขาเคยลำบาก แล้วก็เคย ขุดเขา มาปรับปรุงให้อยู่ในสถานที่ที่ผู้คน ควรจะมองเห็น อ่า ชื่นชมกับผลงานตัวเองมากมาย กลับมาจาก ทำงาน กรุงเทพ ต่างจังหวัด เขาก็จะมาดูต้นไม้เพื่อชีวิตของเขาแบบนี้ ทุกครั้งค่ะ เห็นคะ เห็นก็ต้นแบบนี้ อายุของเขาไม่ใช่น้อยนะคะ ครึ่งคนเชียวละค่ะ แค่นี้นะคะ